คนหนึ่งนะครับที่มีปัญหาในเรื่องการพัตต์นะครับ ปล่อยพัตเตอร์ไม่สม่ำเสมอ ผมอยากให้คุณลองชมคลิปนี้ดูครับ Lerbon Perfect Path นะครับ อีกหนึ่งตัวช่วยสำหรับคนอยากลดสกอร์ วิธีการใช้ง่ายๆนะครับ เพียงเอาส้นของพัตเตอร์นะครับ ถูตลอดทั้งการขึ้นและการลง ตัว Perfect Path นะครับ จะช่วยปรับมุม Path ของคุณให้ Perfect นะครับ แล้วก็มุม Attact Angle หรือมุมปะทะให้ดียิ่งขึ้นทำให้ลูก Roll มากขึ้นเกาะลายดีขึ้นครับ หลังจากลองซ้อมนะครับสวิงสัก 10-20 ทีนะครับ ก็ลองพัตต์กันดู โดยจุดโฟกัสนะครับ ที่สำคัญมากๆเลย คุณต้องให้ส้นพัตเตอร์นะครับ ถูตลอดทั้งการขึ้นและการลง ตัว Perfect Path จะช่วยทำให้การพัตต์ของคุณเนี่ยแน่นอนมากขึ้น ปล่อยได้เสถียรมากขึ้น มันดูใช้ง่ายเกินไปไหมครับ หากอย่างนี้นะครับ ผมลองไม่มองหลุมเลยนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆลองสังเกตนะ มันก็ยังปล่อยได้ตรงอยู่ดี เป็นเพราะ Perfect Path นะครับ มันจะบังคับนะครับ ให้คุณขึ้นลงร่องเดิมๆ ซ้ำๆซ้ำๆนะครับ และยิ่งถ้าคุณได้ซ้อมนะฮะวันสัก 5-10 นาทีนะครับ มันจะทำให้กล้ามเนื้อจดจำได้ดียิ่งขึ้น และหากคุณปล่อยพัตเตอร์ได้ตรงตามที่ต้องการทุกลูกเลยนะครับ ลองคิดดูสิครับว่ากอล์ฟของคุณจะสนุกมากแค่ไหน Enjoy your game ครับ